บ้านไม้เอกสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านแบบพร้อมจัดส่งให้ลูกค้ากันค่ะ เป็นงานออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งทำเซตบันไดหน้าบ้านสามขั้นพร้อมประตูกันสุนัข บันไดทุกลูกเหยียบเต็มเท้า หน้าใหญ่จุใจเดินไม่มีสะดุดแน่นอนค่ะ บันไดจะขึ้นเบี่ยงทางซ้ายมือของหน้าบ้านเพื่อไม่ให้ตรงกับประตูหลังบ้านค่ะ ประตูหน้าบ้านเป็นประตูกระจกบานเลื่อนคู่ ลายประตูสไตล์บ้านไม้เอก ระเบียงหน้าบ้านขนาดสามคูณเมตรห้าสิบ ที่นั่งพร้อมบาร์ไม้ไว้นั่งเล่นชิลๆ สามารถนั่งห้อยขาได้ค่ะ ผนังภายนอกกรุด้วยงานไม้ ไม้เนื้อแข็งเก่ารวมทั้งหมด ฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าเรียบ ไปชมภายในตัวบ้านกันค่ะ ห้องโถงขนาดสามคูณสี่เมตรห้าสิบ พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลย สามารถวางโซฟาและทีวีได้ค่ะ มีหน้าต่างสองชุดไว้เปิดรับลม ผนังภายในกรุด้วยดูราทาสีครีม ไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันค่ะ ขนาดสามคูณสามเมตร ผนังภายในกรุด้วยดูราเช่นเดียวกัน ผนังภายนอกและภายในกรุปิดมิดชิดติดแอร์ได้สบายไม่มีรั่วไหลค่ะ ฝ้าเพดานของบ้านทั้งหลังเป็นแบบเรียบกรุด้วยดูราทาสีครีม ตัดขอบด้วยไม้มอบที่เป็นไม้ทาสีไม้สัก สวยมาก ไปดูห้องนอนที่สองกันค่ะ ขนาดสามคูณสามเมตรเช่นเดียวกัน แต่ห้องนี้จะมีหน้าต่างแค่ด้านเดียว ด้านหลังฝั่งทางนี้ ลูกค้าจะไปต่อเติมทำห้องน้ำห้องครัว ฝ้าเพดานเป็นแบบเรียบ ลูกค้าสั่งทาโทนสีภายในเป็นสีครีม เข้ากันกับตัวบ้านสุดๆ มีประตูออกหลังบ้านให้สำหรับงานต่อเติม สามารถเลือกตำแหน่งประตูได้ค่ะ มีช่องเซอร์วิสให้หนึ่งช่อง ทางร้านเดินสายไฟเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หน้าต่างวงกลมหน้าบ้านหนึ่งชุด เพิ่มความน่ารักน่าอยู่ให้กับตัวบ้านค่ะ บ้านหลังนี้จัดส่งที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ขอขอบคุณป้ามาลัยที่ไว้วางใจให้ร้านเราสร้างบ้านให้ค่ะ เตรียมตัวรอรับบ้านสวยๆที่หน้างานได้เลยค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สามารถแวะเข้ามาดูบ้านจริงที่หน้าร้านได้ตลอดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ร้านเรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ โครงสร้างบ้านด้านล่างแน่นๆ ใช้เป็นไม้ยาวทั้งหมดไม่มีต่อ รับประกันความแข็งแรงค่ะ